เงินเดือน 8,600 บาท จะได้รับบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ กับซีรีส์บำนาญจากประกันสังคม อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเงินบำนาญจากประกันสังคม หรือเงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ โดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนะครับ ซึ่งจะได้เงินบำนาญชราภาพได้จะต้องจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนขึ้นไปนะครับ จึงจะได้เงินบำนาญชราภาพ สูตรมันจะแบ่งออกเป็น 2 สูตรง่ายๆ สูตรแรกจะเป็นสูตรของกรณีที่จ่ายครบ 180 เดือนแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเอา 20% ไปคูณเงินรายเดือนนะครับ เงินเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนั่นเองนะครับ อันนี้สูงสุดคือ 15,000 บาท อันนี้เขาตัวอย่างคือคูณ 15,000 หาร 100 เท่ากับ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีสูตรคำนวณในส่วนของกรณีถ้าเรามีการส่งเกิน 180 เดือนเราก็จะได้เพิ่มอีกนะ เพราะว่ามันจะมีวงเล็บของการได้รับนะครับ 1.5 คูณจำนวนปีนะ ยิ่งจำนวนปียิ่งมากขึ้น เราก็จะได้เงินเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 8,600 บาทนะครับ วิธีการคิดนะครับ ผมก็ จะเอา 35 ปีนะครับ ลบ 15 ปีเพื่อหาจำนวนปีส่วนเกินก่อนนะครับ จะเท่ากับ 20 ปีนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30 นะ 30% นี้คือ 30% ที่จะได้เพิ่มขึ้นมา 20% เดิมบวก 30% เท่ากับ 50% 50% ของ 8,600 บาทนะครับ เท่ากับ 4,300 บาทที่จะได้รับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 8,600 บาท 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 นะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% 20 บวก 22.5% นะครับ เป็น 42.5% คูณ 8,600 บาทหาร 100 นะครับ 42.5% ของ 8,600 บาท เท่ากับ 3,655 บาทนั่นเองนะครับ ที่ต้องหาร 100 คือให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับ ถ้าใครกดเครื่องคิดเลขเป็นก็ เอาแค่ ใครกดเครื่องคิดเลขเป็นก็กดได้เลยฮะ ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 8,600 บาทนะครับ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปี 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15 20 บวก 15 เท่ากับ 35 นะครับ 35% ของ 8,600 บาทนะครับ เท่ากับ 3,010 บาท ที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนั่นเอง ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 8,600 บาทนะครับ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปี 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% 20 บวก 7.5% เท่ากับ 27.5 27.5 ของ 8,600 บาทนะครับ เท่ากับ 2,365 บาทนะครับ ที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 8,600 บาทนะครับ 20% ของ 8,600 บาท นะครับ เท่ากับ 1,720 บาท จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต นี่คือตารางนะครับอื่นๆในกรณีที่เราส่งเงินประกันสังคมนะครับ ปีอื่นๆเราก็จะได้รับบำนาญตามตารางนี้หลายท่านอาจจะบอกว่าตารางนั้นถูกต้องหรือเปล่าตารางนี้คิดตามหลักการที่ประกันสังคมให้สูตรเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับต้องบอกก่อนมันเป็นไปตามนี้คุณส่งจริงตามนี้ไม่ใช่ตามที่คุณคิดเองนะครับ ตามที่คุณส่งจริงๆเลยเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้แน่นอนนะเพราะนี้มันคิดตามประกันสังคมอ่ะไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ ส่งประกันสังคมมา 35 ปีได้รับบำนาญ 4,300 บาทส่งประกันสังคมมา 34 ปีได้รับบำนาญ 4,171 บาทส่งประกันสังคมมา 33 ปีได้รับบำนาญ 4,042 บาท ส่งประกันสังคมมา 32 ปีได้รับบำนาญ 3,913 บาทส่งประกันสังคมมา 31 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,784 บาทส่งประกันสังคมมา 30 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,655 บาท ส่งประกันสังคมมา 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,526 บาทส่งประกันสังคมมา 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,397 บาทส่งประกันสังคมมา 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,268 บาทส่งประกันสังคมมา 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,139 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปี จะได้รับเงินบำนาญ 3,010 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,881 บาท ส่งประกันสังคมมา 23 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,752 บาท ส่งประกันสังคมมา 22 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,623 บาท ส่งประกันสังคมมา 21 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,494 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,365 บาท ส่งประกันสังคมมา 19 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,236 บาท ส่งประกันสังคมมา 18 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,107 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปี ได้รับเงินบำนาญ 1,978 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปี ได้รับเงินบำนาญ 1,849 บาท ส่งประกันสังคมมา 15 ปี ได้รับเงินบำนาญ 1,720 บาทนะครับ นี่คือ คนที่เงินเดือนหรือเงินสมทบนะครับ 8,600 บาท ซึ่งไอ้ 8,600 บาท ไม่ได้คิดจากเงินสมทบ นะครับ ไม่ได้คิดจากเงินสมทบที่ผ่านมารวมกัน แต่คิดจากเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นั่นเท่ากับว่า เรามีโอกาสนะครับ หลายท่านที่เริ่มเข้ามาศึกษาประกันสังคม หรือเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้อายุยังน้อยนะครับ ยังมีเส้นทางการทำงานอีกยาวนานนะครับ แม้เงินเดือนจะ 8,600 บาท แต่อนาคตนะครับ ช่วง บั้นปลายอาจจะเงินเดือนสูงขึ้นนะครับ แตะหลัก 15,000 บาทนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนนะครับ เงินบำนาญที่จะได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ ตาม เงินเดือนตามเงินสมทบนะ เพราะว่า ช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาเอายึดหลักเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นั่นหมายความว่าในช่วง 60 เดือนสุดท้ายของความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ย เรามีโอกาสที่จะ สร้างนะครับ สร้าง จำนวนตัวคูณของเงินสมทบที่มากขึ้นเนี่ย ตัวเนี้ย ที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งเงินสมทบสูงสุดณตอนนี้คือ 15,000 บาท เราก็มีโอกาสอยู่ เพราะนั้นก็ลองวางแผนดูนะครับสำหรับใครที่เริ่มเข้ามาแล้ว แต่สำหรับคน ที่ จะเกษียณในเร็วๆนี้มันคงไม่มีโอกาสไอ้ทำไอ้นี่ได้แล้วล่ะ ก็ ใช้วิธีการ วางแผนละกันว่าเราจะใช้เงินบำนาญตัวนี้ นะครับ จะอยู่ได้ด้วยเงินบำนาญตัวนี้ นะครับ หรือเปล่า หรือจะต้องเพิ่มเติมเงินเก็บส่วนอื่นๆ ก็ลองดูนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถติดต่อสอบถามคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้ดูท่านเอง